ท่านยังไง อยากจะให้ท่านผู้ว่ามาอีกก็ดำเนินการจัดอีกครั้งนะครับผู้ว่าพาดำนะครับ อย่างเงี้ยดำนาเดี๋ยวผมจะนำเรียนท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าส่วนหนึ่งจริงๆเป็นนโยบายของรัฐบาลผู้ว่าอะไรบอกว่า video conference บอกท่านนายให้ทุกอำเภอดำเนินการ บางที่ผมตะเวนไปหลายๆแห่งนะครับ สอบถาม พี่น้องเกษตรกรด้วยนะครับฝาก แล้วก็เพิ่มปอเทืองเข้าไปอีกหากเราไถกลบตอซัง
อันตำรวจอย่าลืมถ่ายรูปหัวหน้าเจ้าของนะจ้าเป็นร่องเหมือนเพื่อนเด้อค่ะเด้อ โอ้กลับเลยค่ะสำเร็จสำเร็จสำเร็จ อันยังเหลือท่านในอำเภอได้จ้าว่าท่านในลูกรถไถแหม อยากเปรียบเทียบอยู่จะน้อยนะ ว่าท่านในอำเภอกับรถไถอะไรสิใหญ่กว่ากัน โอ้สมกับพี่ด้วยนะคะ อันนางเล่าไปอยู่ยุคพัฒนาเลย
บ่เข้าใจคือกัน หรือว่าเป็นน้ำสุดยา มา แอวลันปันลันปันลันบอกมีบ่นอยาแก้เป็นเก่า เพื่ออาการจากทุเรา มันเศร้า เราตามเสียง ลือ
ค่ะเดินเดินในแถวเป็นหน้ากระดานนะคะ
ได้ยินเสียงดัง
แปลงนี้ก็ด้วยแปลงโน้น
อาการเป็นจังอยากเอง
มีสี่แปลงนะคะ
เอาเพลง
ยืนหน้ากระดานนะคะเรียงหน้ากระดานแล้วก็เดิน
ดังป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 ังเอวลันปังเสียงเอวมันลั่น เสียงดัง ดังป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 ัง เป็นเอวลั่นปังปัง
ไปขับรถมา เอารถไถคันไหนน่ะ
ครับผมนายรังสรรค์คำมันปีครับ มี ที่นามีอยู่ประมาณสี่ไร่กับสามงานครับ การที่เรา หว่าน ไถกบตอซังนะครับ ทำให้เราได้รับปุ๋ยดีและผลผลิตของเราก็เพิ่มขึ้น แต่ก่อนแต่ก่อนสี่ห้าปีแต่ก่อนไม่เคยมามาทำอีกปีหนึ่งลองเอาปอเทืองมาใส่ผลผลิตผมเลยเพิ่มขึ้น ปีนี้เป็นปีที่สองที่ผมไถกบตอซังทางภาครัฐ มาช่วยมีโครงการที่ ไถกบตอซังผ่านปอเทือง เป็นโครงการที่ดีมากครับ และภูมิใจมากที่ท่านเกษตรท่านนายอำเภอที่ได้ลงเห็น มองเห็นสิ่งดีๆที่ให้กับ ชาวเกษตรกรครับฝากฝากบอกว่าเกษตรกรทุกคนควรจะทำไถกบตอซังไม่ต้องเผาเผาเพื่อถ้าเผาเมื่อไหร่ หน้าดินเราจะตายทันทีเสียปุ๋ยมากกว่าจะดินจะกลับฟื้นขึ้นมาได้เป็นปีครับ อยากให้เกษตรกรทุกคนไถกบตอซังหว่านปอเทืองเพื่อทำปุ๋ยลดต้นทุนครับการซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่ครับ ผลผลิตนะครับ ถ้าไถกบตอซังผลผลิตจะดีกว่าที่เราไม่ไถครับที่เราเผาป่าเผาตอซัง ว่า มันเผากบตอซังจะมีปุ๋ยและดินก็จะไม่เสื่อมคุณภาพง่าย สี่ไร่กับสามงานผมผมได้อยู่หกสิบกระสอบปุ๋ย ที่ผมทำมาครับ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ทำผมได้ประมาณห้าสิบหรือสี่สิบกว่ากระสอบสี่สิบห้ากระสอบ คือผลผลิตเพิ่มขึ้นที่เราทำครับ จากที่เราไถกบหว่านปอเทือง นาเราจะได้สมบูรณ์อยู่ตลอดครับมีกบมีเขียดมีปลานี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม มีไส้เดือนมีอะไรยังถ้าเราใส่แต่ปุ๋ยเคมีและเผา สัตว์พวกนี้จะไม่อยู่ครับ สัตว์พวกนี้จะทำช่วยเราทำเป็นปุ๋ยมีปุ๋ยที่เขากินแล้วเขาถ่ายแล้วเขามาอยู่อาศัยได้ ช่วยให้สัตว์อยู่ได้ครับ ประมาณหก หกร้อยเจ็ดสิบ